วันนี้ธุรกิจกูเยอะมากเลยวันนี้
ไอ้มีคนโทรมาอีกแล้ว
ใกล้จบแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลเต๊ะกูพร้อมแล้ว
อีก2 นาทีอีก2 นาที
ฉันนั้นมันไม่เหมาะกับวันวาเลนไทน์เพราะตัวฉันเองมันเหมาะกับบุญบั้งไฟ ฉันนั้นมันไม่เหมาะกับวันนี้เท่าไรเพราะตัวฉันเอง
มันเนื้อมัน ตอนแรกก็แกะว่าจะมาร้องมันเหมือนเนื้อข้าวหลามกับเต้าปลายอะไรอย่างเงี้ย
ไหนพี่ลองร้องขึ้นมาหน่อยครับ
เอาละกูไม่ได้ซ้อมด้วย
ข้าวหลามคนนี้จะมีแต่เต้าไป ที่โดนบันไดอยู่ในหัวใจก็มีแต่นาง
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน
ถ้าหากวันไหนถ้าเธอเบื่อนุกให้มาหาเฮีย
เอาไปต่อไม่ได้แล้วกู
แม่ห้าง
รอแม่ห้าง เอาเนี่ย รอเสียอาการก่อน
เสียการก่อนเสียการก่อน
เนี่ยจะให้รอแม่ห้างสองคนเหรอ เอาแล้วคุณปายเขาขึ้นมาทำไมปาย
เอาซะผมขวัญเสียอีกแล้วเดี๋ยวลงเวทีก่อนแล้วกัน
พี่ทำปายเฟลอะ ปายขึ้นมาปายไม่ต้องลงไปมาเต้นกันไป
ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงมือเฮียมา
อะไรเนี่ยไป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 
เอาตรงนะ เหมือนกูเป็นพรมปูให้คนเหยียบข้าม เหมือนปูทางมาให้เอาตลอดอ่ะ อยากเห็นลูกจังเลย อะไรนะนพเบ้า
ตั้งชื่อลูก คือตั้งชื่อลูกไว้สั่น
เอิญซื้ออายเนี่ยเด้อ ชอบเพลงนี้
เฮียเฮียเฮีย
ครับ
ลิขสิทธิ์นะเฮีย
เอาเหรอ RS ได้ทุกเพลงบอกแล้ววันนี้เขาแจ้งมาแล้ว ใช่ไหมครับ มีทีมงานของ RS ดูไหมครับลิขสิทธิ์วันนี้ผมขอด้วยนะครับ1 วันให้กับ ทีมงานของสิงห์มิวสิกขอร้องเพลงสัก 2,000 กว่าเพลงของ RS มีข้าวต้มต่อปะ มีอะไรเย็นๆกินต่อไหมคืนนี้ ปายจะกลับบ้านกี่โมงคืนนี้
จะกลับแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวกลับก่อนแล้วกัน อ๋อ
ก็ให้หยอกน้อยก็นานๆทีอันนี้นอกละครแล้วหยอกชีวิตจริง
อ๋อชีวิตจริง
คุณจริงคุณเกิด39
ใช่ครับ
เดือนอะไร
เดือนพฤษภาครับ
อันนี้ก็39
ผมตุลา
ผม39มิถุนา
ตุลากุมภา
เพราะฉะนั้นคือเราสามคนจริงๆแล้วในชีวิตจริงเราคือ
เฮ้ย
เพื่อนกัน
ใช่ครับ
ผมเป็นพี่สุดอ่ะ
แต่ ไม่คือในเรื่องจริงจริงๆเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอีกในชีวิตของชีวิตจริงเขาสองคน เป็นแฟนกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่า คุณเป็นพี่จริงเหรอ
ใช่ผมเกิดเดือนพฤษภาไง
ค่อยมิถุนา
มกรากุมภามีนาเมษา
เอาเฮียปาย
โอ้ยอาเจ๊เวิร์น่ารักจังเลย
ไอตาบ้า
อุ่นใจแล้วกู โอเค
แต่เพลงนี้เราต้องแม่นด้วยกัน
โอเค
แม่ห้างแม่ห้าง
แม่ห้างดิ เฮ้ย จ้า
ผมเห็นเอวคุณมานานแล้ววันนี้ผมขอปะทะคุณหนึ่งวัน
โชว์สิโชว์สิ
มา
โชว์เลย
เฮ้ย วันนี้ได้มาตาเอวกับเฮียเบิ้ล
จับมือนะจ๊ะจับมือนะครับโอ้ยเจ้าเป็นคนสั่งที่สันนิบาตเท่ามือนี่
ลืมใจจังมาเจอแม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาไว้แล้วมาเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็ที่แถมมีเสน่ห์เป็นกลองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เฮ้ย ชะ
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จำดันนะท่าทิ้งใจมองใจแล้วก็รู้ว่าฝันไปแล้วคงไล่แหลกลานหน้าไปหน้าฝันละบัวพันลายดีไม่ห่างมาหาเสน่ห์ละที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
เฮ้ยจ้ะ
แม่ห้างยังเจ้าจะกว่าสาวๆนักเรียนมอ
มา
เพื่อเป็นเกียรติคุณลองหอมแก้มพี่เบิ้ลให้ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
อะไร
ไป
ฮะ
จริงๆปายอาจจะอยากหอมเองก็ได้แต่ไปบอกนก
ไม่อันนี้คือ พี่เบิ้ลเป็นไอดอลของนุกไงครับก็อยากให้โอกาสนี้กับนุกได้
และถ้าเกิดว่าพี่มี
แสดงความรัก
ลุงเป็นไอดอลล่ะพี่ต้องไปหอมแก้มใคร ไม่ถ้าพี่มีลุงคมข้างบ้านเป็นไอดอลพี่ต้องไปหอมแก้มเขามันก็ไม่ใช่ การมีไอดอลไม่ต้องหอมแก้มกันแต่ต้องเป็นแฟนกันถึงจะหอมได้
นี่
เล่นยังไงให้เข้าตัวเอง
ลองหอมกันดูสิ
ไหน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 เบิ้ลเขาก็
เอาจริงๆกล้าไปแล้วเอาไลฟ์สดเนี่ยเอาให้คุ้มไปเลยวันนี้ ถ้าคุณหอมแก้มกันงานหน้าผมจะมาแบบ มีค่าตัวเหมือนเดิม โอ้ดูผู้จัดนั่งกำลังแบบเบิ้ลขอไลน์นะครับขอเบอร์ไว้หน่อยเบิ้ล
ไม่คือเป็นเพื่อนกันผมให้เกียรติเขามากจริงๆให้เกียรติเขามากให้เกียรติเขามาก
อะไรอ่ะ เข้าใจแหละผมพูดเล่นนี่เฉยผมก็เป็นตัวบิ้วเหมือนพรมให้เดินให้เหยียบแล้วก็ไปรักกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆวันนี้เล่นละครผมดีใจที่เล่นแล้วทุกคนชอบใน live stream นะครับบอกว่าเฮียเบิ้ลเป็นคนที่รักน้องมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆดีใจที่ทุกคนอินนะครับ
ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงเราก็ดูแลกันในแบบวงการบันเทิงอะนะเราก็ดูแลเขาเป็นน้องเป็นนุ่ง
ครับครับ
แต่นุกกับปายนี่ผมไม่รู้นะส่วนตัวนะผมไม่รู้นะ
จริงจ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
นี่เด้อนี่เด้อ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวว่าเถอะเว้ย เฮ้ย
อันนี้คือสัญญาแล้วนะ
อะไรนะ
ค่าน้ำสกุลสิบอน้ำจักบาทเลยบ่
คำบอกอย่างหมูหน่อยตัวเดียวกับพ่อ
เอาโอเคจับมือ
อหย่างอ่ะ
มา จับมือ คุณพูดเลยนะ